เพื่อนคะหมูขึ้นราคา ไข่ก็ขึ้นราคา ร้านป้าจันอาหารตามสั่งเริ่มต้น15บาท ยังไม่ได้ขึ้นราคาทุกตัวนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆดูนี่คือข้าวไข่เจียวดาวนะคะ บอกอยู่แล้วว่ามีไข่อยู่ถึง2ฟอง ที่อื่นเนี่ยขายเท่าไหร่ ป้าจันไม่รู้ แต่ป้าจันรู้อย่างเดียวว่า ที่ร้านป้าจันอาหารตามสั่งเริ่มต้น15บาท ข้าวไข่เจียวดาว เพียงแค่15บาท นะคะ และนี่คือวุ้นเส้นผัดไข่ ราดข้าว วุ้นเส้นผัดไข่ราดข้าวที่อื่นราคาเท่าไหร่ไม่รู้ แต่วุ้นเส้นผัดไข่ราดข้าวไม่ใช่เป็นวุ้นเส้นผัดไข่ราดข้าวธรรมดานะคะ ข้างในมีหมูสับอยู่ในนี้ด้วยนะคะ25บาทเองค่ะเพื่อนๆสองรายการนี้ 1 15บาท 2 25รวมกันเป็น40บาทค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อิ่มได้นี่2มื้อที่จริงๆแล้วคือ2มื้อนะคะ มื้อเช้าแล้วก็มื้อสายๆ แต่ตอนเนี้ย ลูกค้าบอกว่าผมหิวแล้วครับ เอามาให้ผมด้วยผมมาเอาข้าวของผมแล้วครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ